สวัสดีจ้าเด็กๆ วันนี้วิชาภาษาไทย คุณครูกุ้งจะมาให้เด็กๆเนี่ยฝึกอ่านสะกดคำสระอที่มีตัวรอเรือเป็นตัวสะกด เด็กๆเคยเห็นไหม ไม่เคยเห็นใช่ไหมจ๊ะ เดี๋ยวคุณครูกุ้งจะพาเด็กๆเนี่ยไปฝึกสะกดคำกันนะ พร้อมหรือยัง พร้อมที่จะเรียนรู้คำใหม่หรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยจ้า สระอมีรอสะกด จะลดรูปสระอไม่มีรูปสระอปรากฏ วันนี้นะเด็กๆเรามาฝึกกิจกรรมพัฒนาความรู้อ่านคำสระอมีรอเป็นตัวสะกด มาดูซิว่าหน้าตาสระอที่มีรอเป็นตัวสะกดเนี่ย มีคำว่าอะไรบ้าง คำที่หนึ่ง อ่านตามครูนะเหมือนเดิมค่ะ กร กอรกร ขอน ขออรขอน คอน คอรคอน จร จอรจร ชอน ชอรชอน ทอน ทอรทอน นอ นอรนอ พร พอรพร สอน สอรสอน วอน วอรว ร อน ออรออน สอน สออรอสอน จบแล้วทั้งหมด 12 คำยากไหมคะเด็กๆนะไม่ยากเนอะ อ่ะเดี๋ยวเรามา อ่านเป็นคำกัน แต่ก่อนที่เราจะอ่านเป็นคำเนี่ย เมื่อกี้หนูสังเกตไหมว่าแต่ละคำเนี่ย จะไม่มี ตัวออ่างเลยใช่ไหม แต่เราจะออกเสียงสระอใช่หรือไม่ อ้าวใช่ ก็เพราะว่า มันจะมีตัวรอเรือเป็นตัวสะกด ดังนั้นเวลาเราจะเขียนจะไม่มีพยัญชนะตัวออ่างเข้ามา แต่เวลาสะกดเราจะต้องสะกด คำสระอหนูจำไว้นะ ถ้าหนูเห็นตัวเหล่านี้ นะมีพยัญชนะและมีรอเรือเป็นตัวสะกด หนูจะต้องออกเสียงยังไง หนูจำไว้นะคะ ไม่ใช่สะกดว่ากรอกรนะ ไม่ใช่นะ เวลาหนูสะกดจะต้องมี สระออยู่ด้วยกอรอกรนะอ่ะต่อไปอ่านเป็นคำพร้อมครูนะกร จร ขอน ทอน นอน คอน ออน วอน สอน ชอน สอ พร ต่อมา เรามาทำงานกันนะ งานชิ้นนี้ ครูจะให้นักเรียน เปิดไปที่หน้า 48 นะหน้า 48 ทำข้อ 2 ให้นักเรียนเนี่ยเขียน เส้นตามรอยปะนะ เขียนตามรอยปะเลยออ่าง เห็นไหมสระอให้เขียนออ่างนะ แล้วจากนั้นฝึก อ่านคำอ่ะก่อนอื่นเรามาฝึกอ่านตามครูก่อนเดี๋ยวครูจะสะกดให้ฟังและหนูก็อ่านตามครูนะ มออะมะ ลออะละ กออกอ มะละกอ ลออำลำ คอรอองอคอง ลำคอง ฟออะนอฟัน หอลออหลอ ฟันหลอ หอมออหมอไม่โทหม้อ พออพอไม่เอกพ่อ ตออะตะ กอรออกอไม่โทก็ ตะก้อ ดออินอดิน สออสอ ดินสอ ลอองอลอง ทอเอาเทาไม่โทเท้า รองเท้า ดออกอดอก มอไอไม่ไม่โทไม้ ดอกไม้ อ้าว เสร็จแล้วเนาะ เด็กๆก็ลงมือทำเลย สวัสดีนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่ วันจันทร์หน้านะ บ๊ายบาย